ทดสอบใช้งาน Copilot ฟีเจอร์ใหม่ใน Windows สิบเอ็ด ฉลาดมาก ๆ เลยนะฮะ แทบจะไม่ต้องคิดเองเลยคำพูดสละสลวย สวยเก๋อะไรแบบนี้คือไม่ต้อง Snipping Tool ก็ใช้ ai อย่างนั้นหรือ เดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชมผมไม่ใช่พี่หลามครับ สวัสดีครับท่านผู้เจริญ ผมเป้ The Machine ครับ เครื่องจักรนักทำงานครับผม วันนี้แน่นอนครับ เห็นโน้ตบุ๊กวางอยู่แบบนี้ ไม่ได้รีวิวโน้ตบุ๊กครับผม แต่วันนี้จะมารีวิวทดสอบใช้งาน สิ่งที่เรียกว่า Copilot ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Windows สิบเอ็ด ในเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุด 23H2 ว่าตัวผู้ช่วยอัจฉริยะตัวนี้เนี่ย มันมีความสามารถอย่างไรแล้วมันเก่งแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ไปลองใช้กันครับ อ่ะ ถ้าใครได้ติดตามช่องล้ำหน้าโชว์นะครับ ลูกพี่หัวแหลมของเราเนี่ยเขาก็จะเล่าข่าวอัปเดตเนาะเกี่ยวกับตัวอัปเดตล่าสุดของ Windows สิบเอ็ด ที่มีฟีเจอร์ Copilot เข้ามานะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวเนี้ยก็คือเข้ามาตั้งแต่ช่วงแบบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและที่เป็นอัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน 23H2 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีการนำ AI เข้ามาเนาะ หลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะไอตัว AI ที่เอาเข้ามาเนี่ยของ Microsoft อ่ะ มันจะเก่งพอไหมอะไรอย่างนี้ เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ คือตัว Microsoft อะครับเขาได้ไปสนับสนุนเนาะตัวของ OpenAI ซึ่งเขาก็ลงทุนไปแบบระดับแบบหมื่นล้านอะไรเงี้ย แล้วในวันนี้ครับสิ่งที่เขาลงทุนก็ได้ผลิดอกออกผล เมื่อฟีเจอร์ AI เหล่านั้นเข้ามาอยู่ใน Windows Update เวอร์ชันล่าสุด ฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นการรวมเอา AI เนี่ยเข้ามาติดตั้งใน Windows ของเราเลยนะ คือเราสามารถเรียกใช้ตัวที่เรียกว่า Copilot เนี่ยได้จากตัว Windows เลย โดยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก่อนที่เราจะใช้ฟีเจอร์ Copilot ตัวนี้ก็คือการอัปเดต Windows สิบเอ็ด ของเรานะฮะให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็คือเวอร์ชัน 23H2 ตัวนี้นะครับ เมื่อเราอัปเดตติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วเรารีสตาร์ทปุ๊บอ่ามันก็จะมีตัว Copilot เนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอของเราเลยนะครับทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่า Copilot เออชื่อนี้น่าคิดนะชื่ออย่างเท่เลยนะ แปลเป็นภาษาไทยว่าผู้ช่วยนักบิน คือผมอะมองว่าเขาอะใช้ชื่อเนี้ยเพราะว่าการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ พี ซี แล็ปท็อปอะไรต่างๆ บน Windows สิบเอ็ด ของเราเนี่ยครับ มันคือการแบบเหมือนเราไปนั่งอยู่ใน cockpit เครื่องบินอะมันจะมีแบบปุ่มมากมายหลากหลายใช่ไหมมีคันเร่งมีตัว boost มี thruster อะไรต่างๆ ที่มันแบบยุ่งยากมากมายเต็มไปหมด แต่ถ้าเรามีผู้ช่วยนักบินสักคนหนึ่งเขาก็จะช่วยเราได้มากเลยนะ คือเราไม่ต้องทำเองทุกอย่าง เราอยากได้อะไรเราสั่ง เฮ้ยผู้ช่วยนักบิน ช่วยอันนี้หน่อยสิ ช่วยเปิดปุ่มนี้หน่อย ช่วย prompt แบบนี้ให้หน่อย เนี่ยง่ายเลยเห็นไหมเออเราไม่ต้องทำเองทุกอย่างนะครับ ให้เขาเป็นตัวช่วยของเรา Copilot เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบ AI เต็มรูปแบบ ลองใช้งานกันให้ดูว่ามันจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ มันใช้งานมันฉลาดแค่ไหนไปดูกัน เริ่มใช้งาน Copilot ครับผม สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเปิดหน้าต่างเขาขึ้นมาครับ อ่ะ เรากด Windows บวก C นะครับ อ่ะ Windows Copilot นี่เขาก็จะมีหน้าตาของ Copilot ขึ้นมาเป็นแถบบาร์ข้างๆเข้ามานะครับ มันจะมี สาม โหมดครับคุณผู้ชม มันก็จะมี more creative more balance แล้วก็ more precise เราก็ต้องอาเลือกการใช้งานให้มันเหมาะสมสักนิดนึงเนาะ การใช้งาน Copilot เนี่ยมันก็เหมือนการที่เราใช้พวกแอป ai ต่างๆ ที่เราเล่นกันเยอะๆในปัจจุบันเนี่ยครับ คือเราก็จะต้องพิมพ์คำสั่ง prompt เข้าไปเนาะ จะเป็นคำสั่งง่ายๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นคำสั่งที่มีความซับซ้อน มีความ complicate complex มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้นี่ มันจะมีแถบที่เขียนว่า ask me anything นี่จะถามอะไรเขาก็ได้ ซึ่งการที่เราจะใช้งานตัว Copilot เนี่ยครับ เราจะทำอะไรล่ะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเราด้วยเนาะ ผมอยากรู้ข้อมูลอะไรบางอย่าง อ่า อย่างเช่น สภาพอากาศวันนี้ ผมลองพิมพ์ได้ไหมว่า What's the weather today in วังทองหลาง ลาดพร้าว อ่า แล้วก็ฝรั่งเขาชอบใช้ตัวฟาเรนไฮต์กันเนาะ ผมพิมพ์เป็น in Celsius อ่ะปึ๊บ ลองกดดูนะครับ อ่าเขาก็จะทำการประมวลผลสักแป๊บหนึ่ง นี่ เป็นไง ผมก็จะได้ข้อมูลแบบละเอียดมาเลยนะครับ The weather today in วังทองหลางอ่ะนี่เป็นมีเปอร์เซ็นต์ที่ฝนจะตกและจะมี thunderstorm ด้วยอ่าอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สามสิบสอง องศานะครับ ความชื้นอากาศ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่อาจจะลงลึกลงไปนิดนึงถ้าเราแบบระบุตัว prompt เข้าไปนะครับ ตัวเนี้ยก็ถือว่าอ่ะข้อมูลละเอียดพอสมควร แล้วมันทำอะไรมากกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมอยากลองเนี่ยก็คืออใส่คำสั่งที่มันมีความซับซ้อนเข้าไปเพิ่มขึ้นออย่างเช่นเขียนอีเมลแล้วกันอ่ะเจ้านายหัวแหลมผมเนี่ยเพิ่งจัดฉลองวันเกิดภรรยาของเขาไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองให้เขียนอีเมลนะครับ เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองวันเกิดของแฟนเจ้านายผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกตัว ai ไปว่าเนี่ยเจ้านายผมอ่ะชื่อฉลามนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ข้อความแบบไหนออกมา คุณผู้ชมครับ สิ่งที่กำลังเห็นต่อหน้านี้คือ มาเป็น paragraph เลยนะ มี subject ให้มีชื่อของเจ้านายผมให้นะครับ แล้วก็แบบมีคำพรรณนาโวหารต่างๆนะครับ I hope this email find you well want to wish you a happy birthday นี่การใช้งานจริงอ่ะเราก็สามารถก๊อป prompt พวกนี้ครับไปส่งเป็นอีเมล หรือว่าส่งในข้อความอะไรอย่างนี้ได้เลย คือแทบจะไม่ต้องคิดเองเลยคำพูดสละสลวยสวยเก๋อะไรแบบนี้คือไม่ต้องนะฮะนี่ตัว Copilot ทำให้เลยนะครับ <laughs> เราเราไม่ต้องคิดเยอะ ต่อไปสิ่งที่อยากจะลองเนี่ยก็ไปเที่ยวได้ไหม คือตอนนี้อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปโตเกียว แต่ว่าไม่ได้มีแผนอะไรในหัวเลยรู้แค่ว่าไป ห้า วันไป สอง คน ผมจะทำยังไงได้บ้างอ่ะผมลอง search ว่า create my plan to Tokyo นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะครับ for two people อ่าบอกเขาหน่อยว่าจะไป ห้า วัน five day of travel want to go คือเน้นไปเที่ยวแบบถ่ายรูปตามแลนด์มาร์กอะไรเงี้ยเนาะก็ กด enter อ่ะให้เขาคิด plan ให้หน่อยทำได้ไหมมันมันจะละเอียดพอไหม นี่เริ่มมาแล้วครับ Here is possible plan for your five day trip เนี่ยโตเกียวทาวเวอร์เอาวันแรกเอาไปวันพีซทาวเวอร์ต่อ ไปโรปงงิฮิลส์ไปโมริอาร์ตมิวเซียม นี่วันเดียวมะเนี่ย นี่ผมผมจะไปหมดปะเนี่ย มีโตเกียวซิตี้วิว observation deck อ๋อ นี่ครับ นี่แค่วันแรกนะ นี่เริ่มมาแล้ว อ่ะเท่ากับว่าตอนเนี้ยเขาก็จะเป็นการ run script เนาะ <laughs> ก็คือ run ไปเรื่อยๆ จนกว่าอาจจะจบครบวัตถุประสงค์ของเรานะครับอ่ะตอนนี้ day สองมาแล้ว ไปไหนเนี่ย ไปวัดอาซากุสะ ไปวัดเซนโจจิ ไปโอไดบะต่ออ่าเราไปผ่านเรนโบว์บริดจ์โอเอโดออนเซนโมโนกาตาริโอ้โหดู นี่ผมไม่มีแผนอะไรในหัวเลยนะ แต่ตอนเนี้ยผมอะได้ plan คร่าวๆแล้ว <laughs> สำหรับการเที่ยวโตเกียว ห้า วันของผมนะครับ นี่จบ ห้า วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ดูดิ Day สี่ไปอูเอโนะโอ้โห ไปสวนสัตว์ ไปโนเกียว National Museum ครับ วันที่ ห้า ไปโตเกียวสกายทรีอ่าไป Observation Deck แล้วก็ไปโคนิก้ามิโนต้าคือเนี่ยครับ จากหัวโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลย มาเต็มเป็นเรียงความนะครับ เป็นบทความหนึ่งเลยแล้วไม่พอนะครับ เขายังมีสถานที่แปะลิงก์มาให้ด้วยนะว่าตรงไหนอยู่ที่ไหนเป็นยังไง plan ที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้โห เป็นไง โคตรจะฉลาด ยังไม่พอ ถ้าสมมติว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เราก็จะสามารถใส่ prompt เข้าไปเพื่อให้เขาอธิบายเราเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอ่ะอันนี้เขามี preset มาให้ What is the best way to travel around Tokyo จะเดินทางในโตเกียวยังไงดีนะครับ อ่ะโอเค เขา generate มาให้เสร็จแล้วนะครับ ก็วิธีการที่จะเดินทางในโตเกียวที่ดีที่สุดอ่ะเขาก็บอกมาว่าอ่ะเป็น train หรือ subway system รถไฟใต้ดินของเขาเนี่ยโอ้โหมี สิบสาม subway line เลยนะ แล้วก็มีพวก เจ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกในเมืองโตเกียวอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีฮะ นี่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าโตเกียวเนี่ยมี subway กี่สายกี่อะไรอย่างนี้ ตัวนี้บอกหมดเลยนะครับผม แล้วก็มี option อื่นอย่างเช่นแท็กซี่บางเจ้าก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อะไรแบบนี้เราก็มีข้อมูลคร่าวๆในหัวแล้วว่าถ้าเราจะไปเที่ยวโตเกียวทริปนี้เราจะวางแผนยังไงดีนะครับ ไปต่อกันอีก prompt หนึ่งนะไปลองใช้กันอีกสัก prompt หนึ่งแล้วกัน เห็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช่ไหมครับโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการชุบสีเนาะด้วยการทำ anodize แต่ผมอะเป็นคนที่ไม่มีความรู้เหมือนพี่หลาม anodize เขาทำกันยังไง มันเป็นเป็นวิธีการขั้นตอนยังไงเนี่ยผมไม่รู้ใช่ไหมผมก็ลองถามเลย ลองถามตัว Copilot เนี่ยว่า what is anodize อยากรู้ไง อยากมีความรู้กับเขาบ้างไง อ่า แล้วก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าอันเนี้ยการทำ anodize มันเป็นยังไง มันต้องใช้ electrochemical process นะฮะ เพื่อสร้างการปกป้องผิว oxide layer อะไรต่างๆ เนี่ย โอ้โห ใครที่แบบชอบหาความรู้แบบโดยที่ไม่ต้องเข้าหน้าเว็บไป search นู่น search นี่ search นั่นเยอะ เนี่ยคุยกับ Copilot เนี่ยได้ความรู้เพียบเลยนะครับ มันไม่ได้จบแค่นี้ดิครับ คือใน OpenAI เนี่ยเขาก็จะมีตัว AI ในตระกูลของเขา อย่างเช่น DALL-E ที่เป็นการ generate art AI ใช่ไหมครับ generate ภาพต่างๆออกมาเนี่ย คือ การที่เราจะพิมพ์ prompt อะไรลงไปสักอย่าง เราก็จะได้ภาพผลลัพธ์นั้นออกมา ผมเลือกไปที่แท็บ More Creative ตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่เปลี่ยนเป็นสีม่วง แล้วทีนี้เราก็จะสามารถใส่ prompt ภาพวาดที่เราต้องการไปได้อ่าอย่างผมจะใส่คำว่าให้สร้างภาพแมวนะครับสายพันธุ์ British Shorthair แล้วก็ขนสี lilac อ้วนและน่ารักกำลังนอนอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วก็มองมาที่ตัวกล้องใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ในห้องที่มีความมืดด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าคำสั่งที่ค่อนข้างซับซ้อนแบบนี้เขาจัดการได้ดีแค่ไหนนะครับ ไปเริ่ม gen เลย นี่มาแล้วครับแมวอ้วนของผม นี่เขาก็จะ gen มาเป็นแบบ สี่ ภาพนะครับ ตาม condition ที่เราใส่เข้าไปเป๊ะเลย นี่มองกล้องนอนอยู่ที่พื้น สี lilac แมวอ้วน โอ้โห น่ารักมาก แล้วก็ power by DALL-E นะครับอ่าอย่างที่บอกมันเป็นในเครือของเขาเนาะเออก็ถือว่าได้ภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วมันไม่ได้จบแค่นี้ คือถ้าเราแบบไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเงี้ยครับ คือเราสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ อย่างเช่นแบบใส่ของเล่นเข้าไปในรอบๆตัวของแมวตัวนี้ ผมกดเข้าไป เขาก็จะทำการ generate ภาพใหม่ แล้วก็ทำตาม prompt ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า Copilot ตัวนี้นะครับ ฉลาดมากๆเลยนะฮะ คือทำได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นใส่ prompt ที่มีความง่าย ความยากขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าซับซ้อนสุดๆ มีแบบโอ้โหหลายบรรทัดมากๆนะ อย่างไอ้รูปแมวเนี่ย คือใส่ไปหลายบรรทัดมาก แล้วก็มีความต้องการค่อนข้างเยอะ เขาก็ยัง generate ออกมาได้แบบใกล้เคียงกับภาพที่อยู่ในหัวของผมเลยนะฮะ คือแจ๋วจริงนะครับตัวนี้ แล้วเขาไม่ได้ทำได้แค่นี้นะ เขาสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย อย่างเช่นแบบการใช้คำสั่งง่ายๆ อย่างเช่นเปิดแอปต่างๆขึ้นมา เช่นการเปิดแอป Windows Explorer ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็กดสั่งได้นะครับ หรือว่าจะไปเปิด Play some music อ่ะเขาก็อาจจะไปเปิด Spotify ให้อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งว่ากันตรงๆ คลิกเองอาจจะเร็วกว่าก็ได้นะ ในส่วนเนี้ย <laughs> แล้วความเก่งของ Copilot อะยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ สมมุติเราไปอ่านข่าวอ่านเว็บอะไรต่างๆที่แบบอ่ามันมีข้อความแบบหูยี่สิบ สามสิบ paragraph อะไรเงี้ยครับ เราสามารถสั่งให้เขาสรุปหรือ summarize ตัวหน้าเพจนั้นๆเนี่ยครับ เพื่อให้แบบอ่านเข้าใจได้ง่ายในเหลือแบบประมาณ สี่ห้า paragraph อย่างผมอ่านบทความเรื่องของแบบอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการสรุปให้ว่าอ่ะเรื่องมันเป็นยังไงแนวทางการรักษาเป็นแบบไหน แล้วสรุปแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ผลการวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเขาจะสรุปมาให้แค่แบบเหลือประมาณ สามสี่ paragraph ซึ่งอ่านเข้าใจง่ายมาก หรือถ้าเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวอัลไซเมอร์ตัวนี้ เราก็อาจจะขอให้เขาอธิบายเพิ่มเติมได้อ่าเราก็ไปใส่ prompt ว่า explain more อ่าใส่เข้าไปปุ๊บเขาก็จะอธิบายเลยการทำงานหรือการเกิดขึ้นมันเป็นยังไงการรักษามันต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะอธิบายเรามาแบบเยอะเลยนะครับ คือบอกเลยว่าพอมีฟีเจอร์ Copilot เข้ามาใน Windows สิบเอ็ด อัปเดตใหม่เนี่ย คนที่ชอบแบบหาเรื่องราวหาข้อมูลต่างๆเนี่ย ก็เนี่ยนั่งคุยกับเขาทั้งวันอ่ะ บอกเลยความรู้เพียบ อ่ะพูดถึง Copilot ฟีเจอร์ใหม่ใน Windows สิบเอ็ด 23H2 กันไปแล้วนะครับ แล้วจะบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ Copilot นะสิ สิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในแอปพลิเคชันอื่นๆของเขาด้วย อย่างเช่น Photo อย่างเช่น Clipchamp อย่างเช่นตัว Paint อย่างเงี้ยครับ แอปพลิเคชันเหล่านี้ก็จะได้รับฟีเจอร์ AI ได้รับการอัปเกรดตีบวกเพิ่มเติมให้มีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละแอปแล้วกัน อย่างเช่นแอป Photo ครับผม แอป Photo เนี่ยของ Windows ครับ ผมมองว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะ เขาสามารถ crop ภาพได้ แต่งโทนสีได้ ปรับแสงได้ แต่ในเวอร์ชันนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่า background blur พูดง่ายๆสั้นๆ ก็คือทำให้ภาพเราชัดแล้วฉากหลังเบลอนะครับ เราใส่ภาพเราเข้าไปที่ถ่ายรูปมาใช่ไหมครับ แล้วถ่ายด้วยกล้องมือถืออะไรเงี้ย ฉากหลังมันก็จะชัดไปหมด วิธีทำของเขาเนี่ยก็คือทำให้ subject ที่อยู่ด้านหน้าเด่นชัด แล้ว background ด้านหลังเบลอ โดยที่เราสามารถไปเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาค่าความเบลอได้นะครับ จะเอาเบลอมากเบลอน้อยก็แล้วแต่เราเลย เนี่ยคือการใช้ AI เข้ามา แล้วเสร็จปุ๊บเราก็กด save ถ้าเราก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังเบลอเรียบร้อยง่ายมากๆ Clipchamp แอปตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆแบบ auto อย่างนี้ครับ ก็ได้รับฟีเจอร์ AI เข้ามาด้วยเช่นกัน เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Compose สิ่งที่เราต้องทำก็คืออ่ะโยนไฟล์เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะมี หก ไฟล์ใช่ไหมอย่างผมไปดำน้ำมาอะไรเงี้ย ผมก็จะโยนไฟล์ไฮไลท์ลงไปปึ้ง แล้วผมเลือกสิ่งที่ผมต้องการอย่างเช่น template ครับผมต้องการแบบความสดใสของทะเลความ summer อะไรแบบนี้ใช่ไหมผมก็เลือกธีมเลือก template ที่เขามีเซตไว้ให้ เสร็จปุ๊บผมไปเลือกตัวความยาวของคลิปนะครับว่าผมต้องการให้มันเป็นคลิปสั้น สามสิบ วิหรือคลิปสัก หนึ่ง นาที หรือว่าเป็นคลิปแบบยาวเต็มรูปแบบไปเลย เขาก็จะคัดไฮไลท์ตรงนั้นมาให้ แล้วเราสามารถเลือกสัดส่วนที่เราต้องการได้ด้วย ไอ จี Facebook Reel เราก็อาจจะเป็นแนวตั้ง TikTok อะไรเงี้ยครับเอาเป็นแนวตั้งอ่ะก็เลือกเป็น เก้าต่อสิบหก ก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งใช่ไหมครับแล้วต่อมาก็คือการเลือกเพลงเขามี preset เพลงให้เราเลือกด้วยนะอ่ะเราก็ไปเลือกได้เลยว่าไอ้เพลงไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับเรานะครับเหมาะกับธีมวิดีโอของเราเสร็จปุ๊บเมื่อเราตั้งค่าเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งให้เขา export ครับเขาก็จะทำการ render วิดีโอของเรานะครับออกมาเป็นไฟล์นี่ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือแค่โยนแล้วก็ปรับนิดๆหน่อยๆแค่นี้จริงๆเลยนะแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบคลิปไฮไลท์ตามที่ผมต้องการนี่คือพลัง AI นะครับของ Windows สิบเอ็ด ที่อัปเดตล่าสุดตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอกนิดนึงครับว่าอย่างถ้าเราจะตัดต่อวิดีโอไฮไลท์อะไรเงี้ยไอฟีเจอร์เนี้ยมันโอเคนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการแบบโหเรียงเป็นคิวเรียงเป็น insert เป็นภาพไฮไลท์เสร็จปุ๊บกลับเข้าคิวอะไรแบบเนี้ยณตอนเนี้ยผมว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ทำได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามองว่ามันเป็นการ ตัดคลิปไฮไลท์สั้นๆ แบบเอ้ยเราไปเที่ยวมาอยากลงอยากอวดลงในโซเชียลอะไรเงี้ยนี่แบบนี้ได้เลย แล้วเสร็จปุ๊บ เราสามารถแชร์ขึ้นโซเชียลก็ได้เป็น YouTube อะไรเงี้ยเขาก็จะมี preset สำหรับอัปโหลดขึ้นให้เลย หรือเราจะเก็บไฟล์ใน Google Drive ใน OneDrive ของ Microsoft เองอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ คือมันสะดวกมันง่ายมากๆ อ่ะ นี่คืออีกหนึ่งความสามารถของ Clipchamp ที่มี AI เข้ามาตีบวกเข้ามาแบบให้เราใช้งานกันนะครับ ต่อไปแอป Paint ครับ แอปสามัญประจำเครื่องที่อยู่มาตั้งแต่หูผมเล่นคอมตั้งแต่สมัยอายุ สิบ ต้นๆ Paint ก็อยู่กับผมมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะ ตัวนี้ Paint ที่ได้รับ AI ตีบวกเข้าไป เช่นเคยครับ เขาก็จะมีลูกเล่นมากมายเข้ามา ก็จะมีฟีเจอร์ remove background นี่ die cut ใช่ไหม เอาภาพที่เราต้องการเนี่ย อย่างเช่นแบบเป็นภาพตัวผมกับ background อ่ะ ตัด background ลบ background ออกไปเลย จะได้ตัวผมเข้ามาแปะในหน้า Paint โดยที่ไม่มี background เจ๋งไหมเออ คือมาอยู่ในแอปสามัญประจำเครื่องแบบนี้มันก็ง่ายดีนะฮะ เออ แล้ว Paint อ่ะยังมีระบบ layer เข้ามาแล้วนะอ่าระบบ layer นี่คือมีความสำคัญต่อคนที่ทำงานด้านศิลปะมากๆนะครับ จะเอา layer นี้มาทับหน้าหรือซ้อนหลังอะไรเงี้ยเพื่อให้เกิดมิติของภาพที่สวยสมจริงดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็จะช่วยได้นะครับ และยังไม่พอคำพูดติดปากในยุคนี้คืออะไรฮะ Generative เอ ไอ นี่เขาไปดึงฐานข้อมูลใช้ของ DALL-E เนี่ยแหละครับนะฮะเข้ามาใช้เป็น เอ ไอ prompt ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานฟีเจอร์ Co-Creator ได้ คือการ generate ภาพ เอ ไอ นี่แหละครับนะสั่งเข้าไปว่าจะใช้ภาพแบบนะ อย่างเช่น วัดไทยในขวดแก้วขวดโหลอะไรแบบนี้อ่ะก็ลองไปใส่กันดู มันก็แบบเพิ่มความแบบว้าวให้กับภาพของคุณอะไรเงี้ยเนาะเช่นเคยครับ ไม่ฟรี เขาจะมี ห้าสิบ เครดิตให้ครับในเบื้องต้นก็คือใช้งาน generate ของเขาไปแล้วสัก ห้าสิบ ภาพอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ การที่อัปเกรด Paint มาให้เป็นแบบนี้ก็คือเหมือนกับการยกระดับประสิทธิภาพของ Paint ให้แบบใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เหมาะกับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ดีไม่ดีนี่ทุกวันนี้เราสามารถสั่ง AI พร้อมสั่ง Generative เอ ไอ เนี่ยให้ Paint น่ะทำ storyboard นะทีละรูปทีละรูปแล้วก็draft ส่งงานลูกค้าได้เลยเนี่ยไม่ธรรมดาจริง เฮ้ย อันนี้แปลก Snipping Tools ก็ใช้ เอ ไอ อย่างนั้นหรือ <laughs> เดี๋ยว โปรแกรม Capture หน้าจอสามัญประจำเครื่องที่เราทุกคนนั้นต้องเคยใช้งานกันบ้างแหละ เขามี เอ ไอ แล้วนะ เออเว็บ เอ ไอ ของเขาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ ไอ ใน Snipping Tool เนี่ยเขาจะช่วยให้การแก้ไขมันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เราสามารถดึงข้อความจากภาพพวกนั้นน่ะออกมาใช้งานได้ อย่างผมแคปหน้าจอที่มีอีเมลผมมาใช่ไหมครับ แล้วผมอ่ะจะส่งอีเมลเนี้ยให้คนคนนั้นเขาก็ต้องไปนั่งพิมพ์ใช่ไหม แต่พอมันเป็น Snipping Tool เวอร์ชัน เอ ไอ เข้ามาเนี่ย เราไม่ต้องส่งภาพนี้ให้เขา เราสามารถ copy email address ของเราอ่ะเป็น text แล้วก็ส่งให้เขาได้เลย ที่อยู่นอกจากจะ copy วางได้แล้ว สามารถเบลอ text ที่เราไม่ต้องการให้เห็นในภาพนั้นได้อ่ะอย่างถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องมานั่งปาดนั่งเบลออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่นี้เขาจะเลือก text ได้เลย แล้วก็เราก็ไปเลือกเบลอ text ตัวนั้น ไม่ต้องแบบมานั่งเอาจากปากกาสีแดงๆ มานั่งปาดทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนแบบเบลอข้อความนั้นได้ครบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถือว่ามีประโยชน์ละกันสำหรับ Snipping Tool with เอ ไอ มาจากการที่ได้ลองใช้ Copilot บน Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 23H2 นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือการอัปเกรด Windows ครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ มีความก้าวกระโดดในเทคโนโลยีที่นำ เอ ไอ จาก OpenAI และก็ตระกูลของเขาเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกันนะครับ โอ้โห มัน built in มากับเครื่องเลยอะ่ะ คือคือมันเก่งมากนะ คือเราไม่ต้องไปแบบไปเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ไปนั่งเข้าเว็บแล้วก็พิมพ์เพิ่ม นี่เรียกได้เลย Windows C Copilot เด้งมาปั๊บ พิมพ์ prompt พิมพ์อะไรได้เลยนะครับ จะเป็นรูปภาพก็ได้ จะหาข้อมูลก็ได้ จะสั่งให้มันสรุปหน้าก็ได้ จะเปิดแอปก็ได้ นี่แค่ Copilot นะ แล้วยังไม่รวมกับแอปอื่นๆ ที่ได้รับการอัปเกรดมาอ่ะ Paint เนี่ย โอ้โห เก่งขึ้นมากนะครับ เนี่ยครับคือพลังของ เอ ไอ และก็สิ่งที่เขาลงทุนไปกับ OpenAI เนี่ย มันผลิดอกออกผลมาให้ใคร ให้ผู้บริโภคอย่างเราครับผม Clap your hand for Microsoft นี่ คนจริงก็ต้องแบบนี้ ผู้ใช้บริการอย่างเราๆนี่ฮะ โอ้โห ยิ้มแก้มปริ คือได้ฟีเจอร์ เอ ไอ แบบนี้มาใช้แบบ built-in แบบติดเครื่องเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอัปเดตกันละกันว่าเป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ล่าสุด 23H2 นะครับ หรือบางคนอ่ะอาจจะไม่ได้ต้องไปอัปเดต 23H2 ก็ได้นะ ในเบราว์เซอร์ครับของ Microsoft เอง Microsoft Edge มันจะมีตัว Copilot เนี่ย built-in มาอยู่ในตัว Edge นะครับ ก็อันนั้นก็อาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบายมากพอที่จะแบบ เรียกใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ต้องไปเข้า Microsoft Edge แล้วก็เข้าไปหน้า Copilot แล้วก็ต้องมานั่งพิมพ์ prompt ซึ่งเราก็จะออกจากหน้านั้นไม่ได้ไง แต่อันเนี้ยคือมันเป็นเหมือน floating window ลอยๆ ที่เราสามารถจะแบบทำหน้าต่างไหนอยู่อะไรเงี้ย เราก็เรียกขึ้นมา พิมพ์ prompt เข้าไปปุ๊บเสร็จจบ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ดีๆนะครับที่ทาง Microsoft จัดให้ แล้วลองใช้งานจริงแล้วแบบเฮ้ยมันว้าวมากนะ พลังของ เอ ไอ ยุคนี้คือแบบทำได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ ลืมบอกไปนิดนึงครับว่าโน้ตบุ๊กที่นำมาใช้ทดสอบฟีเจอร์ Copilot ในวันนี้นะครับ คือโน้ตบุ๊กของ Lenovo ครับ ตัวนี้คือ Lenovo IdeaPad Pro ห้า นะฮะ รหัสรุ่น สิบหก ไอ อาร์ เอช แปด ครับผม ตัวนี้นะฮะ ดีไซน์สีเงินสวยงามนะครับ หน้าจอแสดงผล สิบหก นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค นะครับ หน่วยประมวลผลเนี่ยเป็น Intel Gen สิบสาม นะครับ เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช ก็เร็วแรงนะฮะ มีสัญลักษณ์ของ Evo ด้วย สิบสอง Core สิบหก Thread ตัวนี้ กราฟิกการ์ดครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ RAM สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ที่เราได้ใช้ทดสอบ Copilot ไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับ Creator คนที่ทำงานแบบไฮบริดอย่างเงี้ย ต้องการโน้ตบุ๊กที่เบาบาง ดีไซน์สวย น้ำหนักไม่เยอะฮะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ตัวนี้คือใช้งานได้เลยสบาย ทวนรหัสรุ่นอีกที นี่คือ Lenovo IdeaPad Pro ห้า นะฮะ รหัสรุ่น สิบหก ไอ อาร์ เอช แปด ครับผม หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ตามช่องทางจำหน่ายดังต่อไปนี้ครับ Advice IT City Powerbuy JIB หรือ Microsoft Authorized Store บน Shopee และ Lazada ครับ โอเค จากการใช้งานก็ประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องล้ำหน้าโชว์ เป็นกำลังใจให้เจ้านายหัวแหลมของผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีเงินเดือนทำงานต่อไปนะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ล้ำหน้าโชว์